สวัสดีครับพบกับบอลฟอร์ดลพบุรีนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถ FORD EVEREST ไทเทเนียมพลัสกันครับสีดำเงาดุมากเลยนะครับผมเห็นครับทรงจัดคันนี้คือจัดทรงใหม่แต่งกระจังหน้าใหม่หมดครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างผมบอกเลยว่ามีแต่ของเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับเริ่มแรกนะครับตัวนี้คือจัดทรงก่อนเลยก็คือเปลี่ยนไฟหน้าเป็นไฟหน้าทรงมัสแตงนะครับผมแบบนี้เลยนะครับมีพร้อมเป็นไฟวิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดกระจังหน้าก็เป็นชุดกระจังหน้า F150 SPIDER นะครับนี่คือเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ก็คืออยากจะบอกคือถ้ารุ่นไทเทเนียมพลัสเนี่ยมันจะมี ตัวเซ็นเซอร์มาให้ 6 จุดนะครับเราก็ ใส่ให้เหมือนเดิมนะ6จุดนะครับจะมีเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มาด้านของ ตัว กระจังหน้าชุดซุ้มล้อก็เป็นชุดซุ้มล้อเดียวกันนะครับซุ้มล้อได้แบบนี้เลยนะครับ มาที่ ยาง ตัวนี้แม็กตัวนี้เป็นขอบ20นะครับยาง285นะครับ แล้วก็แก้ม55หล่อมากพร้อมจัดทรงยกขึ้น2นิ้วนะครับผมหรือลูกค้าอยากยกมากกว่านี้ก็ยกได้ครับแต่ผมว่า2นิ้วกำลังดีกำลังสวยนะครับผมพร้อมกับชุดช่วงล่างที่เปลี่ยนใหม่นะครับผมแล้วก็อย่างนี้คือตัวนี้เป็นดำ ด้านแล้วตัวครอบรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมแล้วก็เปลี่ยนเป็นดำด้านทั้งหมดนะครับทั้งชุดที่จับเลย เพลงอีกอย่างนึงที่เราเปลี่ยนก็คือบันไดข้างเห็นไหมบันไดข้างเป็นทรง Hamer นะครับหล่อมากเลยนะครับผมนี่ได้ใช้งานจริงๆแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็แข็งแรงและเท่ด้วยชอบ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 เลยครับ มาดูด้านไฟท้ายครับผมไฟท้ายจุดหนึ่งที่เราก็เปลี่ยนใหม่หมดเหมือนกันนะครับเปลี่ยนชุดไฟท้ายใหม่หมดเป็น LED นะครับแล้วพร้อมกับตัวคาดหลังคำว่า EVEREST นะครับตัวนี้มาให้เลยพร้อมพอเราไฟเบรกเวลารถเบรกก็จะติดเป็นสีแดงนะครับพร้อมใช้ของไฟเบรกเนาะ แล้วก็ตัวนี้ของเดิมก็เป็นสีบอลเราก็ครอบให้เป็นสีดำด้านเพื่อให้เข้าชุดแต่งของทั้งหมดนะครับแล้วก็จะพร้อมกับมีครีบฉลามใส่ให้ด้วยนะครับตัวนี้ จุดเด่นพระเอกอย่างหนึ่งคือตัวนี้เปลี่ยนท่อทั้งใบนะครับท่อเป็นท่อของ HKS นะครับอันนี้เปลี่ยนทั้งเส้นเลยนะครับเสียงนุ่มมากนะครับผม บอกเลยว่า นุ่มจริงๆแต่ตำรวจไม่จับนะ ไม่ใช่ท่อแซดนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาโดนถ่ายรอบคันดูครับผมเดี๋ยวดูด้านหน้า เป็นไงครับดู ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากแต่งรถแบบนี้นะครับ ทั้ง Ford Ranger แล้วก็ Ford Everest อยากจัดทรงใหม่แต่งแบบไหนนะครับ ถามมาที่ Ford ลพบุรีได้เลยครับ Ford ลพบุรีเราติดกับบุญถาวรนะครับห่างจากโรงเรียนพระนารายณ์มา 500 เมตรนะครับ เบอร์โทรนะครับ 036-62777 ถึง 9 นะครับ หรือติดตามที่ทาง Facebook Fanpage ก็ได้นะครับ ทางช่องทาง YouTube ก็พิมพ์ว่า Ford ลพบุรีได้เจอข้อมูลหรือโปรโมชั่นทาง Ford ดีได้ทุกทางครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ